สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้หน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้เรียนรู้พยัญชนะไทยกันไปแล้ว และในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับอนุกรมกันค่ะ เอ๊ะเด็กๆ รู้ไหมคะว่าอนุกรมคืออะไร ถ้ายังไม่รู้เราไปรู้จักอนุกรมพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อนุกรมหมายถึงการเรียงลำดับตามรูปแบบที่กำหนดให้ ในแต่ละรูปแบบจะเรียงลำดับเป็นชุดๆ ลักษณะของอนุกรมจะหลายรูปแบบ เช่น การจัดเรียงรูปร่าง รูปทรง ลักษณะ ทิศทาง สี ชุดตัวเลข ตัวอักษร เพื่อฝึกทักษะการสังเกตความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างอนุกรมที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 มีภาพหมู กระต่าย หมู กระต่าย เด็กๆคิดว่า รูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หมูนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 มีภาพแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แอปเปิลแดงนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นอนุกรมแบบเรียงรูปทรง มีภาพสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปทรงต่อไปจะเป็นรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปทรงวงกลมนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถเรียงลำดับอนุกรมที่คุณครูนำมาฝากกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆเรียงได้เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว และในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆร้อยลูกปัดสลับสีสองสี แบบอนุกรมที่เราดูตัวอย่างกันมาแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆมีลูกปัดอยู่ที่บ้านสามารถนำมาร้อยไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คือกิจกรรมร้อยลูกปัดก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูขอแนะนำวิธีเลือกลูกปัดให้มีความเหมาะสมกับเด็กก่อน ขนาดของลูกปัดจะเป็นขนาดที่ไม่เล็กมากจนเกินไป เพราะว่าเด็กๆจะนำลูกปัดเข้าไปในจมูกเข้าไปในปาก ก็จะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กได้ค่ะ สำหรับเชือกที่ใช้ต้องเป็นเชือกอะไรก็ได้ตามใจได้เลยนะคะ แต่ที่ปลายของเชือกจะต้องมีการพันสกอตเทปไว้ เพื่อให้เกิดความง่ายสำหรับเด็กๆในการร้อยลูกปัด หากไม่พันสกอตเทปก็จะเกิดการยากลำบากสำหรับเด็กๆ เกิดความหงุดหงิดใจไม่อยากทำกิจกรรมนั้นต่อไป สำหรับกิจกรรมร้อยลูกปัดยังสามารถสอนในเรื่องของสีจำนวนรูปร่างและจินตนาการให้กับเด็กๆได้ด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่าง เช่น เรื่องสี คุณครูก็จะพาเด็กๆร้อยลูกปัดสลับสีแบบอนุกรมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ของเราเลยค่ะ อุปกรณ์ในการร้อยลูกปัดมี 1. เชือก 2. ลูกปัด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้อยลูกปัดกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆร้อยลูกปัดสนุกกันหรือเปล่า กิจกรรมร้อยลูกปัดสำหรับเด็กปฐมวัยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ในการหยิบจับลูกปัดและเชือก การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ฝึกประสาทสัมผัส ฝึกสมาธิ ฝึกการสังเกต การจำแนก และการเรียงลำดับก่อนหลัง ก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กไปทำที่บ้านด้วยนะคะ ให้เด็กๆฝึกระบายสีภาพแบบอนุกรม สลับสีสองสี สีชมพูและสีส้ม เด็กๆทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมส่งภาพมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย